เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ อีกแล้วนั่นเองสำหรับสัปดาห์หน้าครับจะมี skin ใหม่ล่าสุดของตัวบาร์เทนเดอร์หรือ barmaid มาวางขาย จะเป็น skin ระดับ S แล้วก็มีเครื่องประดับมาด้วยนะ วันนี้เราก็เลยพาทุกคนมาดูทางด้านของภาพโปรโมทกันก่อนเลยละกัน โดยทางด้านของ skin ของตัว barmaid หรือว่าบาร์เทนเดอร์สาวเนี่ยจะวางขายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม skin นี้ผมเห็นแวบแรกฮะบอกเลยว่าเตะตาเตะใจมากๆเลยฮะเป็นทางด้านของสาวน้อย demi ครับสวมใส่กางเกงสีขาวตัวน้อยๆนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของเสื้อตัวบางๆเนี่ยอยู่ด้านบนนั่นเองครับใบหน้าของเธอก็ยังคงสดใสแล้วก็สวยงามเหมือนเดิมครับดวงตาเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับพวกเปลือกหอยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมภาพโปรโมทสวยขนาดนี้ฮะหวังว่าตอนที่ skin เข้ามาอยู่ในเกมจริงๆแล้วจะสวยเหมือนภาพโปรโมทนั่นเองคราวนี้ผมมีทางด้านของตัว concept art ที่เป็นรูปใหญ่ทั้งตัวเครื่องประดับนะแล้วก็ทางด้านของ skin ให้ทุกคนได้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของภาพใหญ่กันเลยดีกว่าฮะ โดยรูปร่างหน้าตาครับค่อนข้างจะสะสวยมากๆนะครับผมโดยตาด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกาบหอยมุกนะครับผมส่วนตาด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกาบหอยเหมือนกันแล้วก็มีปลาดาวเนี่ยอยู่ตรงกลางครับหมวกที่สวมใส่ครับเป็นหมวกที่ใช้ในการสานขึ้นมานะครับผมหมวกสีขาวแล้วก็จะมีทางด้านของแถบสีเขียวอมฟ้าอยู่มีมะนาวฝานอยู่ตรงหมวกด้วยแล้วก็มีใบไม้ด้วยนั่นเองถัดลงมานิดนึงครับจะมีทางด้านของตุ้มหูหรือว่าต่างหูครับอยู่สองข้างสวยงามนะฮะเสื้อที่สวมใส่ครับเป็นเสื้อออกแบบว่าบางๆนิดนึงครับแล้วก็มีด้านในเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับพวกสายเดี่ยวหรือว่าเสื้อเกาะอกครับที่แขนด้านซ้ายมีอัญมณีครับเป็นไข่มุกแล้วก็มีเพชรต่างๆสีฟ้าๆอยู่ด้วยส่วนมือขวาครับจะถือทางด้านของกระป๋องนะฮะหรือว่าถังที่วางทางด้านของไวน์สุดพิเศษหรือว่าไวน์ดอฟรินนั่นเองตรงเอวก็จะมีเปลือกหอยครับแล้วก็สวมใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนแบบผ้าพลิ้วๆสีเขียวอมฟ้าด้วยนั่นเองฮะ skin นี้เป็น skin ระดับ S ครับมีชื่อว่า Barmaid Sea Salt Mocktail นั่นเองครับคราวนี้เราไปดูทางด้านของเครื่องประดับกันบ้างเลยละกันฮะโดยเครื่องประดับของเขาจะเป็นเครื่องประดับระดับ A หรือระดับสีม่วงครับเป็นแว่นกันแดดนะถ้าเกิดชื่อภาษาอังกฤษน่าจะชื่อว่า Beach Mirror นะครับผมตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเอฟเฟกต์ของการใช้ skill ต่างๆหรือว่าการเคลื่อนไหวของตัว barmaid หรือบาร์เทนเดอร์ด้วยนั่นเอง skin และเครื่องประดับจะวางขายแบบจำกัดนะจากข้อมูลที่ผมได้มาคือจะวางขายเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้นแต่ skin และเครื่องประดับนี้มีโอกาสที่จะกลับมาขายใหม่ไม่ใช่ทางด้านของ skin limited ที่ขายแล้วขายเลยไม่ใช่แบบนั้นนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับทางด้านของ skin ใหม่ล่าสุดของ barmaid หรือบาร์เทนเดอร์สาวรวมถึงเครื่องประดับของเขาด้วยฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนั่นเองนะครับผมคลิปนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงครับผมก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ